เสียงเครื่องจักรหนักที่ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว แนวชายแดนในเช้าวันนี้ไม่ใช่เสียงของการก่อสร้างเส้นทางสายเศรษฐกิจตามปกติ แต่มันคือเสียงของการประกาศเอกราชเหนือพื้นที่ทับซ้อนที่ยืดเยื้อมานานหลายทศวรรษ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทวิเคราะห์เจาะลึกสถานการณ์ที่กำลังกลายเป็นกระแสร้อนแรงที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อรัฐบาลไทยตัดสินใจประกาศปิดฉากบันทึกความเข้าใจฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือที่เรารู้จักกันในนาม MOU สี่สิบสาม อย่างเป็นทางการ การเคลื่อนไหวในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การยกเลิกกระดาษแผ่นเดียว แต่มันคือการเปลี่ยนยุทธศาสตร์จากการทูตที่นิ่งเฉยไปสู่ การควบคุมพื้นที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาพที่ปรากฏแก่สายตาชาวโลกในขณะนี้คือแนวกำแพงตู้คอนเทนเนอร์ ขนาดยักษ์ที่ถูกนำมาวางเรียงรายต่อกันอย่างเป็นระบบเสร็จสมบูรณ์ตลอดแนวชายแดนที่มีปัญหา กำแพงเหล็กเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งกีดขวางทางกายภาพ แต่มันคือเส้นแบ่งเขตแดนที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชา หากเรามองย้อนกลับไปในอดีต MOU สี่สิบสาม ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นกรอบในการเจรจาปักปันเขตแดนโดยสันติวิธี แต่ในมุมมองของนักวิเคราะห์ทางภูมิศาสตร์การเมืองปัจจุบัน กรอบการทำงานนี้กลับกลายเป็นพันธนาการที่รั้งไม่ให้ไทยสามารถจัดการพื้นที่ของตนเองได้อย่างเต็มที่ ในขณะที่ฝั่งกัมพูชาพยายามใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายและการรุกล้ำในรูปแบบต่างๆ เพื่อสร้างความได้เปรียบเหนือพื้นที่ทับซ้อน การตัดสินใจประกาศคุมพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้ จึงเป็นการส่งสัญญาณที่รุนแรงและชัดเจนไปยังกรุงพนมเปญ ว่าเวลาแห่งการประนีประนอมบนความเสียเปรียบของไทยได้สิ้นสุดลงแล้ว สถานการณ์บริเวณหน้าด่านและจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ถูกยกระดับขึ้นสู่ความพร้อมสูงสุด ทหารช่างและหน่วยความมั่นคงทำงานสอดประสานกัน เพื่อติดตั้งระบบเซ็นเซอร์และกล้องตรวจจับความร้อนประสิทธิภาพสูงไปตามแนวกำแพงคอนเทนเนอร์ ทำให้พื้นที่ที่เคยเป็นสีเทา หรือพื้นที่ที่อ้างสิทธิทับซ้อนกัน กลายเป็นพื้นที่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของไทยโดยสมบูรณ์แบบที่ไม่สามารถโต้แย้งได้ในทางปฏิบัติ ความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างไร้สาเหตุ แต่เป็นผลพวงจากการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ และการข่าวกรองที่พบว่ามีความพยายามเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศในฝั่งกัมพูชา เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการเจรจาในอนาคต การสร้างกำแพงคอนเทนเนอร์จึงเป็นยุทธวิธีแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพื่อหยุดยั้งทุกความพยายามในการรุกล้ำแบบเงียบๆ นี่คือเกมรุกทางการเมืองครั้งยิ่งใหญ่ ที่ใช้ความมั่นคงทางทหารเป็นฐานรองรับ การที่ไทยประกาศว่าสามารถควบคุมพื้นที่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากการวางตู้คอนเทนเนอร์เสร็จสิ้น หมายความว่าต่อจากนี้ไป ทุกตารางนิ้วหลังแนวกำแพงเหล่านั้นจะไม่มีการผ่อนปรนไม่มีการเจรจาซ้ำซ้อนและไม่มีพื้นที่สำหรับความไม่ชัดเจนอีกต่อไปภาคประชาชนในพื้นที่ชายแดนเริ่มสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เข้มข้นขึ้น กองกำลังป้องกันชายแดนถูกเสริมกำลังด้วยอาวุธหนักและเทคโนโลยีการสื่อสารที่ทันสมัยที่สุดเพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาหลังจากที่ฝั่งกัมพูชาตระหนักว่าหมากเกมนี้ของไทยได้รุกฆาตเข้าใส่ข้อตกลงที่เคยใช้เป็นเกราะคุ้มกันตัวเองมานานกว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้วความล้มเหลวเชิงยุทธศาสตร์ของบันทึกความเข้าใจ ฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คือปมเงื่อนสำคัญที่นำมาสู่การตัดสินใจที่เด็ดขาดในวันนี้ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมาประเทศไทยต้องตกอยู่ภายใต้พันธนาการทางกฎหมายที่ทำให้เราไม่สามารถขยับเขยื้อนหรือพัฒนาพื้นที่บริเวณชายแดนได้อย่างที่ควรจะเป็น ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชาเลือกที่จะตีความข้อตกลงนี้ในแบบที่เอื้อประโยชน์ต่อตนเองเพียงฝ่ายเดียว การประกาศยุติ MOU สี่สิบสาม จึงไม่ใช่การตัดสินใจที่อารมณ์ชั่ววูบแต่เป็นผลจากการประมวลผลข้อมูลทางยุทธศาสตร์มาอย่างยาวนานว่าหากเรายังคงเดินตามเกมเดิมอธิปไตยเหนือทรัพยากรและดินแดนของไทยจะค่อยๆถูกกัดเซาะไปทีละน้อยนักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์มองว่าการวางกำแพงตู้คอนเทนเนอร์ในครั้งนี้คือการสร้างบรรทัดฐานใหม่หรือ New Normal ในการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดน ซึ่งเป็นการเปลี่ยนจากนโยบายเชิงลับที่รอการเจรจามาเป็นการสร้างความจริงบนพื้นที่ดินที่ยากจะสั่นคลอนแนวกำแพงคอนเทนเนอร์ที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตานี้ถูกออกแบบมาให้เป็นมากกว่าสิ่งกีดขวางแต่มันคือป้อมปราการยุคใหม่ที่เพียบพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีการเฝ้าระวังทุกๆตู้คอนเทนเนอร์ถูกถ่วงน้ำหนักด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กและติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวที่เชื่อมต่อกับศูนย์สั่งการส่วนหน้าโดยตรงการที่ไทยประกาศควบคุมพื้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังแนวกำแพงนี้เสร็จสมบูรณ์หมายถึงการสิ้นสุดของยุคพื้นที่สีเทาที่กัมพูชาเคยใช้เป็นข้ออ้างในการส่งพลเรือนหรือกองกำลังติดอาวุธแฝงตัวเข้ามาสร้างที่พักอาศัยหรือทำการเกษตรเพื่ออ้างสิทธิ์ครอบครองในอนาคต ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองระบุว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีความพยายามสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรในฝั่งที่อ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นการที่กองทัพไทยเลือกใช้วิธีการวางตู้คอนเทนเนอร์จึงเป็นยุทธวิธีที่นุ่มนวลแต่แข็งกร้าวในที่เพราะมันไม่ต้องใช้การปะทะด้วยอาวุธหนักในทันทีแต่เป็นการประกาศอาณาเขตที่ชัดเจนจนฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถลุกล้ำเข้ามาได้แม้แต่คืบเดียวในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์การเมืองการควบคุมพื้นที่แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อกระบวนการเจรจาผลประโยชน์ทับซ้อนในอ่าวไทยเช่นกัน เพราะเมื่อเส้นเขตแดนบนบกถูกกำหนดไว้อย่างตายตัวด้วยกำแพงเหล็กและอำนาจอธิปไตยที่เบ็ดเสร็จ การอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทะเลที่ลากต่อออกมาจากจุดชายแดนย่อมต้องเปลี่ยนแปลงไปตามความจริงที่เกิดขึ้นบนบกรัฐบาลไทยได้แสดงให้เห็นถึงความใจถึงในการปกป้องผลประโยชน์ของชาติโดยไม่หวั่นเกรงต่อแรงกดดันทางการทูตหรือการประท้วงจากทางกรุงพนมเปญ เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากต่างชาติอาจจะมีบ้างแต่นั่นเทียบไม่ได้เลย กับความมั่นคงของชาติที่มั่นคงขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมการที่ไทยสามารถปิดจุดอ่อนที่เคยถูกใช้เป็นเครื่องมือต่อรองมาตลอดสองทศวรรษได้สำเร็จถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญในเชิงจิตวิทยาและการเมืองระหว่างประเทศ พื้นที่ชายแดนที่เคยคุกรุ่นด้วยความไม่แน่นอน บัดนี้กลับกลายเป็นพื้นที่ที่มีระเบียบวินัยและอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกฎหมายไทยอย่างเต็มรูปแบบสถานการณ์ความมั่นใจของเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการในพื้นที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อรัฐบาลให้ไฟเขียวในการดำเนินการขั้นเด็ดขาดทหารพรานและทหารหลักที่เคยต้องใช้ความอดทนอดกลั้นต่อการยั่วยุบัดนี้มีกำแพงคอนเทนเนอร์เป็นโล่ป้องกันและเป็นเส้นแบ่งที่ทำให้พวกเขาสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มภาคภูมิการควบคุมพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่เรื่องของที่ดินนะครับแต่มันคือการกู้คืนศักดิ์ศรีของประเทศชาติที่เคยถูกท้าทายมาอย่างต่อเนื่อง การวางระบบจัดการชายแดนใหม่นี้ยังรวมไปถึงการจัดระเบียบการข้ามแดนและการค้าชายแดนให้เข้าสู่ระบบที่ตรวจสอบได้ทั้งหมดเพื่อตัดวงจรการลักลอบนำเข้าสินค้าผิดกฎหมายและการเคลื่อนย้ายแรงงานที่ไม่ได้รับอนุญาตซึ่งสิ่งเหล่านี้เคยเป็นบ่อเกิดของอิทธิพลมืดที่ฝังรากลึกอยู่ในพื้นที่ทับซ้อน การที่ไทยกล้าประกาศจบเห MOU สี่สิบสาม จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดระเบียบความมั่นคงในภูมิภาคที่จะทำให้เพื่อนบ้านต้องหันมาทบทวนท่าทีของตนเองใหม่ทั้งหมดกำแพงตู้คอนเทนเนอร์ที่ตั้งตระหง่านอยู่ณขณะนี้ไม่ได้เป็นเพียงสถาปัตยกรรมแห่งความมั่นคงชั่วคราวแต่มันคือการขีดเส้นตายที่กัมพูชาไม่สามารถเพิกเฉยได้อีกต่อไป นักวิเคราะห์ฝ่ายความมั่นคงเรียกสิ่งนี้ว่ายุทธการปิดประตูตีแมวในเชิงภูมิรัฐศาสตร์เพราะการที่ไทยเลือกใช้ตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่มาวางทับซ้อนกันสองชั้นและเชื่อมตายด้วยสลักเหล็กหนาพิเศษคือการประกาศอย่างเป็นทางการว่า พื้นที่ที่เคยมีการโต้แย้งกันมานานบัดนี้ได้ถูกผนวกกลับเข้าสู่ระบบการบริหารจัดการของไทยอย่างสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การเคลื่อนไหวนี้สร้างความสั่นสะเทือนไปถึงกรุงพนมเปญอย่างรุนแรง เพราะนั่นหมายความว่าไพ่ตายที่กัมพูชาเคยถือไว้เพื่อใช้ในการต่อรองผลประโยชน์ทางทะเลและดินแดนได้ถูกเผาทิ้งไปพร้อมกับการสิ้นสุดของ MOU สี่สิบสาม ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเหมือนเกราะกำบังให้พวกเขาขยับขยายอิทธิพลเข้ามาในพื้นที่ของไทยได้อย่างแนบเนียนความเงียบสงบที่ปกคลุมแนวกำแพงเหล็กในยามค่ำคืนไม่ใช่ความสงบที่แท้จริงแต่มันคือความตึงเครียดที่รอการระเบิดออกภายใต้แสงไฟจากสปอตไลท์กำลังสูงที่ส่องสว่างไปทั่วบริเวณ เราจะเห็นภาพโดรนตรวจการไร้คนขับบินวนเวียนสลับเวรกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้อมูลจากเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนที่ฝังอยู่ใต้ดินตามแนวตู้คอนเทนเนอร์จะถูกส่งตรงไปยังห้อง war room ส่วนหน้าภายในเสี้ยววินาทีหากมีการพยายามเคลื่อนย้ายหรือทำลายกำแพงเหล็กนี้ ระบบป้องกันภัยทางอากาศและหน่วยจู่โจมเคลื่อนที่เร็วจะเข้าถึงพื้นที่ภายในเวลาไม่เกินห้านาที นี่คือมาตรฐานการควบคุมพื้นที่ระดับสูงสุดที่ไทยไม่เคยนำมาใช้มาก่อน ในรอบหลายสิบปีการเปลี่ยนแปลงจากนโยบายฝ่ายสันติ มาเป็นนโยบายป้องปรามด้วยแสนยานุภาพ คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันมามองว่า ประเทศไทยในยุคนี้ไม่ได้เลือกที่จะเดินตามเกมของใครอีกต่อไป แต่เลือกที่จะเป็นผู้กำหนดกติกาเองบนแผ่นดินของตนเอง ในมิติของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การที่ไทยประกาศควบคุมพื้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังแนวกำแพงคอนเทนเนอร์เสร็จสมบูรณ์ คือการส่งสารไปยังอาเซียนและประชาคมโลกว่าข้อตกลงใดๆ ที่ไม่สร้างความเป็นธรรมและคุกคามอธิปไตยของชาติ จะต้องถูกยกเลิกโดยไม่มีข้อยกเว้น รัฐบาลไทยได้รวบรวมหลักฐานการละเมิดข้อตกลงของฝั่งกัมพูชามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนนรุกล้ำ หรือการเปลี่ยนทางน้ำตามธรรมชาติ เพื่อนำมาเป็นเหตุผลรองรับการฉีก MOU สี่สิบสาม ทิ้งอย่างชอบธรรมในสายตาของกฎหมายระหว่างประเทศ การที่กัมพูชาพยายามเรียกร้องให้กลับไปเจรจาภายใต้กรอบเดิม จึงเป็นเรื่องที่เปล่าประโยชน์ เพราะความจริงที่ปรากฏอยู่บนพื้นที่จริงคือแนวกำแพงเหล็กที่ไม่มีวันขยับถอยหลังกลับไปแม้แต่นิ้วเดียว ทุกตารางนิ้วที่ไทยยึดคืนมาได้ในครั้งนี้จะถูกนำไปพัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ และความมั่นคงถาวร เพื่อให้ประชาชนคนไทยได้รับประโยชน์สูงสุดจากทรัพยากรที่ควรจะเป็นของเรามาตั้งแต่ต้น ความคืบหน้าของการวางกำแพงคอนเทนเนอร์ที่เสร็จสมบูรณ์นี้ ยังเป็นการทำลายความเชื่อมั่นของกลุ่มทุนต่างชาติที่เข้าไปลงทุนในกัมพูชา โดยหวังจะพึ่งพาผลประโยชน์จากพื้นที่ทับซ้อน เพราะเมื่อไทยเข้าคุมพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเสี่ยงทางการเมืองและกฎหมายจะเพิ่มสูงขึ้น จนไม่มีใครกล้าเสี่ยงลงทุนต่อ นี่คือสงครามเศรษฐกิจที่แนบเนียนไปกับงานด้านความมั่นคง การที่ไทยสามารถตัดช่องทางการขยายตัวของฝ่ายตรงข้ามได้โดยไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ แม้แต่หยดเดียว ถือเป็นอัจฉริยภาพทางยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายความมั่นคงไทยซุ่มวางแผนมาอย่างยาวนาน สถานการณ์ต่อจากนี้ไปกัมพูชาจะต้องเผชิญกับภาวะจำยอมที่ยากจะกลืน เพราะทุกก้าวย่างของพวกเขาถูกจับจ้องผ่านเลนส์ของกล้องตรวจการประสิทธิภาพสูง และทุกการขยับตัวจะถูกปิดกั้นด้วยกำแพงคอนเทนเนอร์ที่เป็นเครื่องหมายแห่งอำนาจอธิปไตยของไทยอย่างแท้จริง แรงสั่นสะเทือนจากการขยับหมากของประเทศไทยในครั้งนี้ ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่แนวชายแดน แต่มันกำลังลามไปถึงโครงสร้างอำนาจภายในกรุงพนมเปญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อแผนการยืดเยื้อพื้นที่ทับซ้อนที่กัมพูชาเคยใช้เป็นเครื่องมือต่อรองมาตลอด สอง ทศวรรษ ถูกทำลายลงด้วยกำแพงตู้คอนเทนเนอร์ที่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหล่งข่าวกรองทางการทหารระบุว่ามีภาวะความตึงเครียดอย่างหนักในกลุ่มผู้นำระดับสูงของกัมพูชา เนื่องจากพวกเขาไม่คาดคิดว่ารัฐบาลไทยจะกล้าตัดสินใจฉีก MOU สี่สิบสาม ทิ้งอย่างไม่ใยดีเช่นนี้ การสูญเสียอำนาจในการควบคุมพื้นที่สีเทา หมายถึงการสูญเสียแหล่งผลประโยชน์มหาศาล ทั้งในรูปของทรัพยากรธรรมชาติและอิทธิพลทางการเมืองเหนือพื้นที่ชายแดน นี่คือสถานการณ์ที่กัมพูชาตกเป็นฝ่ายรับอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ในขณะที่ฝ่ายไทยได้เปลี่ยนบทบาทมาเป็นผู้คุมเกมอย่างเบ็ดเสร็จ สิ่งที่น่าสนใจและต้องวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งคือ ปฏิกิริยาของชุมชนนานาชาติและกลุ่มประเทศอาเซียนต่อการประกาศอธิปไตยของไทยในครั้งนี้ แม้กัมพูชาจะพยายามยกระดับเรื่องนี้ให้กลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศ แต่ด้วยหลักฐานที่แน่นหนาเกี่ยวกับความพยายามรุกล้ำและบิดเบือนข้อตกลงเดิมของฝั่งกัมพูชาทำให้เสียงเรียกร้องของพวกเขาดูเบาบางลงไปมาก รัฐบาลไทยใช้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ มาเป็นเครื่องมือหลักในการสร้างความยอมรับ การวางตู้คอนเทนเนอร์บนพื้นที่ดินที่เป็นสิทธิอันชอบธรรมของเรา คือการใช้อธิปไตยในเชิงพื้นที่ที่กฎหมายสากลให้การรับรอง ยิ่งเมื่อผนวกกับการที่ไทยประกาศว่าสามารถควบคุมพื้นที่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าเขตแดนนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของความเข้าใจ อีกต่อไป แต่มันคือเรื่องของความจริงที่ตั้งอยู่อย่างมั่นคงในรูปแบบของเหล็กและคอนกรีต ความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์ของกัมพูชาในครั้งนี้ ยังส่งผลกระทบไปถึงความเชื่อมั่นของกลุ่มทุนข้ามชาติที่เคยได้รับการสัญญาจากทางพนมเปญว่าจะได้รับส่วนแบ่งจากทรัพยากรในพื้นที่ทับซ้อน เมื่อกำแพงเหล็กของไทยถูกตั้งขึ้น และ MOU สี่สิบสาม ถูกทำลายลง ข้อตกลงลับหลังเหล่านั้นก็กลายเป็นเพียงเศษกระดาษที่ไร้มูลค่า นักวิเคราะห์มองว่านี่คือการทำสงครามข้อมูลข่าวสารที่ไทยเป็นฝ่ายชนะอย่างเด็ดขาด เพราะเราได้แสดงให้โลกเห็นว่าความอดทนของไทยมีขีดจำกัด และเมื่อถึงเวลาที่ต้องปกป้องผลประโยชน์ของชาติ เราพร้อมที่จะดำเนินการขั้นสูงสุด โดยไม่ประนีประนอม การที่ไทยใช้เทคโนโลยีการสื่อสารที่ล้ำสมัย เชื่อมต่อข้อมูลจากชายแดนสู่สายตาชาวโลกแบบเรียลไทม์ ทำให้กัมพูชาไม่สามารถสร้างเรื่องราวที่เป็นเท็จ เพื่อดึงความเห็นใจจากนานาชาติได้เหมือนในอดีต นอกจากนี้ การคุมพื้นที่แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังรวมไปถึงการจัดการน่านฟ้าเหนือแนวกำแพงคอนเทนเนอร์อีกด้วย ระบบต่อต้านอากาศยานและอุปกรณ์รบกวนสัญญาณโดรนถูกติดตั้งไว้อย่างหนาแน่น เพื่อป้องกันการสอดแนมหรือการยั่วยุทางอากาศจากฝั่งตรงข้าม ทุกย่างก้าวของการดำเนินการในครั้งนี้ถูกคำนวณมาอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพื่อให้มั่นใจว่าประเทศไทยจะไม่เพียงแค่ได้ดินแดนคืนมา แต่จะได้ความมั่นคงที่ยั่งยืนยาวนานนับร้อยปีกลับคืนมาด้วย การสิ้นสุดของยุค MOU สี่สิบสาม จึงเป็นมากกว่าการเลิกสัญญา แต่มันคือการประกาศก้องว่าไทยคือมหาอำนาจที่แท้จริงในภูมิภาคนี้ ที่ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบได้อีกต่อไป ความเงียบสงัดที่เกิดขึ้นในฝั่งกัมพูชาขณะนี้ คือความเงียบของฝ่ายที่กำลังจนแต้ม และต้องเผชิญกับความจริงที่ว่ากำแพงตู้คอนเทนเนอร์ของไทยคือเส้นแบ่งบทสรุปของประวัติศาสตร์หน้าเก่าที่พวกเขาเคยเป็นฝ่ายได้เปรียบมาโดยตลอด ในขณะที่แนวรบด้านหน้าเต็มไปด้วยกำแพงตู้คอนเทนเนอร์และการเผชิญหน้าในเชิงยุทธวิธี เบื้องหลังของปฏิบัติการครั้งนี้ยังแฝงไปด้วยการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจและสังคม อย่างถอนรากถอนโคน การประกาศควบคุมพื้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของไทย หลังจากการสิ้นสุดของ MOU สี่ สิบสาม ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดระเบียบการค้าชายแดนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ พื้นที่ที่เคยเป็นจุดผ่อนปรนที่ไม่มีความชัดเจน ซึ่งมักถูกใช้เป็นช่องทางในการขนส่งสินค้าหนีภาษี หรือการแสวงหาผลประโยชน์ของกลุ่มผู้มีอิทธิพลข้ามชาติ บัดนี้ถูกปิดตายด้วยกำแพงเหล็ก และถูกแทนที่ด้วยระบบศุลกากรดิจิทัลที่เข้มงวด การที่รัฐบาลไทยเลือกใช้มาตรการนี้ไม่เพียงแต่เป็นการรักษาดินแดน แต่ยังเป็นการรักษาผลประโยชน์ทางภาษี และปกป้องผู้ประกอบการไทยจากการไหลเข้าของสินค้าผิดกฎหมาย ที่เคยใช้ช่องว่างจากความไม่ชัดเจนของเส้นเขตแดนเป็นประตูหลัก ความแข็งแกร่งของกำแพงคอนเทนเนอร์ที่ตั้งเรียงรายเป็นระยะทางหลายสิบกิโลเมตร คือประจักษ์พยานถึงความมุ่งมั่นของกองทัพและรัฐบาลในการสร้างเสถียรภาพถาวร ประชาชนในจังหวัดชายแดนที่เคยต้องใช้ชีวิตอยู่บนความหวาดระแวง จากเสียงปืนและการรุกล้ำในอดีต บัดนี้กลับมารู้สึกถึงความมั่นคงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่ระบุว่าการเห็นแนวกำแพงเหล็กและกองกำลังทหารไทยที่ประจำการอย่างหนาแน่นทำให้พวกเขามั่นใจที่จะกลับมาทำมาหากินในพื้นที่ของตนเองได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกขับไล่ หรือถูกอ้างสิทธิ์ทับซ้อนจากฝ่ายตรงข้ามอีกต่อไป นี่คือผลลัพธ์ทางจิตวิทยาที่สำคัญยิ่งกว่าชัยชนะทางการทหาร เพราะมันคือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับรากฐานของชาติว่า รัฐไทยจะไม่ทอดทิ้งประชาชน และจะไม่ยอมเสียสละพื้นที่แม้แต่กระเบียดนิ้วเดียวเพื่อแลกกับการทูตที่ล้มเหลว ในระดับยุทธศาสตร์สากล การที่ไทยยกเลิก MOU สี่สิบสาม และแทนที่ด้วยการควบคุมพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จ เป็นการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนว่าไทยจะไม่ยอมตกเป็นเบี้ยล่างในเกมภูมิรัฐศาสตร์ของมหาอำนาจ ที่พยายามใช้กัมพูชาเป็นฐานในการขยายอิทธิพล นักวิเคราะห์ความมั่นคงมองว่าปฏิบัติการนี้คือการตัดไฟแต่ต้นล้ม เพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหาชายแดนบกถูกโยงเข้ากับประเด็นข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ที่กำลังร้อนแรง การที่ไทยสามารถจัดการปัญหาภายในภูมิภาคด้วยตัวเองอย่างเด็ดขาด เป็นการลดช่องว่างไม่ให้มือที่สามเข้ามาแทรกแซง ทุกๆ ตู้คอนเทนเนอร์ที่วางลงบนพื้นดินจึงเปรียบเสมือนการปักหมุดความมั่นคงของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ไทยต้องเป็นผู้นำในการกำหนดทิศทาง ไม่ใช่ฝ่ายที่ต้องรอคอยคำตัดสินจากองค์กรระหว่างประเทศ ที่มักจะล่าช้าและไม่เข้าใจบริบทที่แท้จริงของพื้นที่ ก้าวต่อไปหลังจากที่กำแพงคอนเทนเนอร์เสร็จสมบูรณ์ คือการเปลี่ยนผ่านพื้นที่แห่งความขัดแย้งให้กลายเป็นป้อมปราการทางเศรษฐกิจที่ทันสมัย รัฐบาลมีแผนที่จะติดตั้งโครงข่ายไฟเบอร์ออปติก และสถานีฐานส่งสัญญาณความเร็วสูงตลอดแนวชายแดน เพื่อสนับสนุนระบบเฝ้าระวังอัตโนมัติ และเอื้อประโยชน์ต่อการบริหารจัดการพื้นที่ในเชิงพาณิชย์ การควบคุม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงการที่ไทยสามารถวางแผนการใช้ประโยชน์จากที่ดินได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างทางหลวงสายความมั่นคง หรือการจัดตั้งศูนย์กระจายสินค้าชายแดนที่ได้มาตรฐานโลก ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ MOU สี่สิบสาม กลายเป็นเพียงประวัติศาสตร์ที่ถูกลบเลือนไป และถูกแทนที่ด้วยความจริงชุดใหม่ที่ไทย เป็นผู้เขียนขึ้นด้วยน้ำมือของตัวเอง ความพยายามใดๆจากฝั่งพนมเปญที่จะเรียกร้องให้รื้อถอนกำแพงเหล่านี้ออกไป จึงเปรียบเสมือนการเรียกร้องให้ไทยยอมทิ้งโล่ป้องกันตัว และเปิดประตูบ้านให้ผู้อื่นเข้ามารุกราน ซึ่งในยุคสมัยนี้สิ่งนั้นจะไม่มีวันเกิดขึ้นอีกต่อไป บทสรุปของมหากาพย์ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานกว่า สองทศวรรษกำลังเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดที่ไม่อาจย้อนกลับได้อีกต่อไป เมื่อแสงอาทิตย์สุดท้ายของวันศาสตร์ส่องลงบนแนวกำแพงตู้คอนเทนเนอร์ที่ตั้งตระหง่านอย่างมั่นคง มันคือภาพสะท้อนของประเทศไทยในยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความเด็ดขาดและวิสัยทัศน์ที่แหลมคม การที่ไทยประกาศควบคุมพื้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เพียงแค่ชัยชนะเหนือดินแดน แต่มันคือการประกาศให้โลกได้รับรู้ว่า ยุคสมัยของการถูกเอารัดเอาเปรียบผ่านเอกสารทางกฎหมายที่คลุมเครือได้จบลงอย่างถาวรแล้ว บันทึกความเข้าใจฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือ MOU สี่สิบสาม ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกยกย่องว่าเป็นเครื่องมือแห่งสันติภาพ บัดนี้ได้ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่าเป็นเพียงบทเรียนราคาแพงที่ทำให้ไทยต้องสูญเสียโอกาสในการพัฒนามานานเกินควร การสร้างกำแพงเหล็กในครั้งนี้ ไม่ใช่การปิดกั้นความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านอย่างสิ้นเชิง แต่เป็นการสร้างพื้นฐานของความเป็นจริง เพื่อนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนบนพื้นฐานของความเคารพอธิปไตยซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง นักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์เชื่อว่าในอนาคตอันใกล้ กัมพูชาจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับเส้นแบ่งเขตแดนตามความจริงที่ไทยได้กำหนดไว้ เพราะอำนาจในการเจรจาได้เปลี่ยนมือมาอยู่ในฝั่งของไทยอย่างเบ็ดเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว การที่ไทยมีทั้งความพร้อมทางทหาร เทคโนโลยีการเฝ้าระวังที่ล้ำสมัย และความเข้มแข็งทางกฎหมาย ทำให้การรุกล้ำในรูปแบบเดิมๆกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป สิ่งนี้จะกลายเป็น บรรทัดฐานใหม่ ของการรักษาความมั่นคงชายแดนที่ประเทศอื่นๆในภูมิภาคอาจจะต้องนำไปศึกษาและปรับใช้เพื่อป้องกันการถูกคุกคามอธิปไตยในลักษณะเดียวกันในมิติของความรู้สึกของคนในชาติการดำเนินการครั้งนี้ได้สร้างกระแสความรักชาติและความเชื่อมั่นในสถาบัน ความมั่นคงอย่างท่วมท้นประชาชนชาวไทยได้รับรู้ว่าทุกตารางนิ้วของแผ่นดินแม่คือสมบัติอันล้ำค่าที่บรรพบุรุษได้รักษาไว้ และรัฐบาลชุดปัจจุบันมีความกล้าหาญเพียงพอที่จะทำหน้าที่ปกป้องมันด้วยวิธีการที่ได้ผลจริง แนวกำแพงคอนเทนเนอร์จะกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความภูมิใจเป็นเครื่องเตือนใจว่าความสามัคคีและการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เสมอ พื้นที่ชายแดนที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความตึงเครียดและความขัดแย้งกำลังจะถูกเปลี่ยนให้เป็นกำแพงแห่งความมั่นคง ที่จะส่งต่อผลประโยชน์มหาศาลไปถึงลูกหลานคนไทยในรุ่นต่อๆไป ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรพลังงานในอนาคต หรือความสงบสุขในการดำรงชีวิต ภารกิจการวางกำแพงคอนเทนเนอร์ที่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้ คือการตอกตะปูตัวสุดท้ายลงบนหีบศพของความไม่ชัดเจนทางการเมืองระหว่างประเทศ ประเทศไทยได้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ และพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ในระดับสากล ด้วยความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ การควบคุมพื้นที่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเรามีอำนาจเต็มในการตัดสินใจเหนือโชคชะตาของตนเอง ไม่ต้องรอคำสั่งหรือการอนุมัติจากใครอีกต่อไป นี่คือบทพิสูจน์ว่าเมื่อเราเอาจริงและเดินหน้าด้วยแผนการที่รอบคอบ ความยิ่งใหญ่ของอธิปไตยไทยจะไม่มีใครสามารถสั่นคลอนได้ และกำแพงเหล็กเหล่านี้จะยังคงทำหน้าที่ของมันต่อไป เพื่อเป็นพยานถึงความแข็งแกร่งของชาติไทยสืบนานเท่านาน